ภัฏต่างๆนะครับแต่ถามว่าเป็นเพราะมหาวิทยาลัยเราอยู่ในมอ เอ้ยอยู่ในกรุงเทพเหรอที่แพงผมว่าไม่ใช่นะครับ จะออกนอกระบบผมไม่เห็นลู่ทางที่จะมีรายได้เสริมจากมหาวิทยาลัยจะหาจากที่ไหนมาเสริม ถ้าเราออกนอกระบบแล้ว มามาเติมส่วนที่จะมันขาดหายผมถามผู้บริหารว่าส่วนที่ขาดเนี่ยเราจะหาจากที่ไหน ผู้บริหารบอกว่า เราก็มีรายได้หนึ่งโรงแรมโรงแรมสวนสุนันทา ส่วนที่สองเบเกอรี่สวนสุนันทา ส่วนที่สามน้ำแก้วเจ้าจอม นะครับตอนนี้ทุกวันนี้ผมเน้นในเรื่องผมไปดูค่าเช่าสถานที่ในข้างล่างนี้คือโรงอาหารของพวกเราโรงอาหารของพวกเราค่าเช่าต่อเดือน สามหมื่นหกพัน ครับ สามหมื่นหกพัน ต่อเดือนแต่ขณะที่โรงอาหารของมออื่นๆเขาตกตกอยู่ที่ ห้าพัน และก็มีสวัสดิการที่ดีกว่าคือกับข้าวนี่ดีกว่าแน่นอนมหาวิทยาลัยราชภัฏผมบอกตรงกินไม่ได้ต้องฝืนกินอันนี้เรื่องจริงเนี่ยผมถามมาเลยเรื่องจริง ขณะที่ค่าเช่านี่แพงมากแม่ไม่ใช่ผมไม่ได้โทษแม่ค้าว่าเขาทำข้าวไม่อร่อยเก็บเขาสักขนาดนั้นแล้วเขาจะทำอะไรให้อร่อยเรากินล่ะครับ อันนี้คือผมเป็นเสียงของของนักศึกษาผมไม่ได้มาในนามใครแต่ผมเป็นเสียงของนักศึกษาที่จะมาสะท้อนให้ผู้บริหารรับทราบแต่สะท้อนไปแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นทุกวันนี้ห้ามทุกอย่างนักศึกษาตอนนี้ติดป้ายแล้วขาสั้นห้ามนำหมาเข้ามาห้าม ใส่กางเกงขาดขาดห้ามทุกอย่างแต่ถามว่ามหาลัยเราดีขึ้นไหมไม่มีอะไรดีขึ้น ผู้บริหารของเรายังเหมือนเดิมทุกวันนี้ให้นักศึกษาออกก่อนหกโมงเย็นถ้าออกนอกระบบผมว่าเรียนเสร็จต้องกลับสี่โมงเย็นต้องกลับแล้ว ทุกวันนี้นักศึกษาห้ามอยู่เกินหกโมงครึ่ง ออกนักศึกษาต้องออกยามมาไล่แล้วออกไปลูกออกไป นักศึกษาแทนที่นักศึกษาจะได้อยู่ร่วมคุยงานร่วมทำความรู้จักร่วมสานสัมพันธ์พาสวนสุนันทาไปข้างหน้าที่จะทำยังไงนี่ในเอกสาขาให้น้องๆให้เพื่อนๆได้รักกันพาเอกของเราไปข้างหน้าทุกวันนี้นักศึกษาต้องไปคุยข้างนอกและให้ไปสัมมนาเทเมาอยู่ข้างนอกแทนที่จะให้นักศึกษาได้มั่วสุมอยู่ข้างในได้เสพสิ่งดีๆอยู่ข้างใน ต้องให้ไปมั่วสุมข้างนอกก่อเหตุทะเลาะวิวาทกินเหล้าเอะอะอะไรสวนอ้อย